สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา honda scoopy i ครับ ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ คันนี้ก็มีอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูว่ามันเป็นยังไงครับ ครับ อันดับแรกให้เราดูหัวเทียนนะครับผม หัวเทียนจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่ด้านในเลยนะครับ ให้เราถอดหัวเทียนมาดู แต่คันนี้ก็เปลี่ยนหัวเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ยังไม่ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ปั๊มติ๊กแรงดันนะครับ ว่ามันจะ พอหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาถอดสายดูแรงดันน้ำมันนะครับ แรงดันปั๊มติ๊ก เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ดูแรงดันปั๊มติ๊ก ปรากฏว่าแรงดันมันน้อยมากนะครับผม ไม่สามารถ จะทำให้รถสตาร์ทติดได้ครับ เดี๋ยวเราจะเอา อุปกรณ์ปั๊มติ๊กมือสองที่เรามีอยู่ทดลองกันนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดหรือไม่นะครับผม ถ้าแรงดันน้อยก็ รถก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม อันนี้ปั๊มติ๊กก็มีอายุการใช้งานของเขา แล้วแต่ คนขี่คนใช้งานนะครับ ถ้าปล่อยให้น้ำมันหมดถังบ่อยๆก็ ปั๊มติ๊กอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม ก็ พยายามเติมน้ำมันให้เยอะที่สุดนะครับ ห้ามน้ำมันขาดช่วงนะครับผม ถ้าขาดช่วงมันก็จะทำให้ พวกมอเตอร์ มันอาจจะไหม้ได้นะครับ ครับผมเราก็ ใส่ปั๊มติ๊ก ของตัวทดลองเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดกุญแจไล่ลมนะครับ ไล่น้ำมันครับ ตัวนี้แรงดันดีมากนะครับ สังเกตแต่ปั๊มมันเขย่าได้นะครับผม มันแรงดันดี แล้วเราก็มาลองสตาร์ทกันดูนะครับคราวนี้ ก็ สรุปแล้วก็เป็นกับปั๊มติ๊ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ให้เรา เปลี่ยนปั๊มติ๊กยกชุดหรือว่าเราจะเปลี่ยนแต่ ไอ้เจ้าตัวมอเตอร์ก็ได้นะครับผม ถ้าตัวมอเตอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นปั๊มชุดใหญ่แบบนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าซื้อมาใส่เองนะครับ ถ้า ไปให้ช่างเขาใส่เขาก็จะบวกประมาณ พันสองพันสาม นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ